ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับดวลไปแล้วถึงสามครั้งนะครับสะสมเงินมาแล้ว เจ็ดหมื่น บาทโอ้โหถือว่าสูงมากทีเดียววันนี้จะทำได้ดีแค่ไหนเอาใจช่วยเขากันเลยกับคุณจ๊ะอาร์สยาม สวัสดีครับ เลือกดวลไปสามคนแล้วเลือกดวลแต่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับฝั่งนี้ยืนกันแบบครบถ้วนเลยลำเอียงเหรอฮะหรือยังไง
คือจริงๆแล้วเราอยากกำจัดเป็นฝั่งๆ
อ๋อเป็นฝั่งๆไปเลยเหรอโอ้แต่ฝั่งนี้นี่เหลือหนึ่งคนกับ
อ่าค่ะ
นั่นแหละ
คนค่ะ
อันนี้ <laughs>
อ๋อ ฮะเหลือสองคนอ๋อขอโทษที
สองคนค่ะ
ครับ
ผู้ชายหล่อกับผู้หญิงสวยค่ะ
บอกว่าอยากจะกำจัดเป็นฝั่งๆ
ค่ะ
เอาแต่ของจริงไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะอ่ามาดูดีกว่าว่าเดี๋ยวจ้าจะเลือกยังไงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับจ๊ะอาร์สยาม หันไปมองรอบๆตัวคุณเลยครับคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่สี่ของคุณครับ
เบอร์สิบค่ะ
เลือกหมายเลขสิบนะครับบิ๊กทองภูมิเลย ตกลงเอาจริงเหรอหรือกำจัดเป็นฝั่งๆเลยเหรอ
เอ่อจริงๆแล้วหนูว่าอันนี้หนูน่าจะตกแล้ว <laughs> เพราะว่าตัวช่วยหนูเหลือแค่หนึ่งเดียวเองแล้วหนูก็ไม่ได้เป็นคนรู้อะไรมากอย่างนี้นะคะแต่อยากมีโอกาสเล่นกับพี่บิ๊กแหละเพราะว่าเคยถ่ายรายการด้วยกันแล้วพี่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมอ่ะ อืม อ๋อ คุณบิ๊กฮะมีอะไรอยากจะบอกคุณจ้าไหมครับ
เล่นเต็มที่แล้วกันครับ
โอ้อย่าจริงจังมาก
จ้า
อย่างเงี้ย
เอาละเล่นกันแบบฉันพี่ฉันน้อง
<laughs> ค่ะ
และนี่คือการดวลครั้งที่สี่ของคุณจ๊ะอาร์สยาม และตอนนี้จะไม่มีตัวช่วยแล้วครับจากนี้เป็นต้นไปคือต้องตอบถูกเท่านั้นเพื่อที่จะยืนอยู่บนเวทีนี้ หมดเวลาครับ อยู่ๆก็บอกว่าไม่รู้
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทวิสโก้ โคโรล่าอัลติส จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยง สนับสนุนโดย ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเก t แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮลเกรน
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับและนี่คือการดวลครั้งที่สี่ของคุณจ๊ะอาร์สยาม ก้าวที่สี่สู่เงินล้านของจ๊ะอาร์สยามนะครับส่วนบิ๊กทองภูมิสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกอยู่ที่บิ๊กนะฮะเออบิ๊กฮะมีอุปกรณ์ช่วยด้วยฮะเนี่ย
นี่แอมโมเนียครับผมเป็นคนกลัวความสูง
ฮะ อ๋อ
ว่าผมกลัวตกอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้น
อ๋อ อ๋อเลยต้องใช้แอมโมเนียมาดม
ใช่คราวที่แล้วมาแล้วก็รู้สึกว่ากลัวเพราะว่าเราไม่รู้จังหวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตายละ
เออเอาล่ะตอนนี้โฟกัสทั้งคู่เลยนะครับคุณจ๊ะและคุณบิ๊กคำถามแรกเริ่มที่บิ๊กทองภูมิยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อดกลั้นได้ทานอยู่ได้
ทนครับ
ถูกต้องครับทนครับ กลับมาทางจ๊ะครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ ทำให้สุกด้วยน้ำมันที่เดือด
โทษค่ะ
ถูกต้องครับทอดครับ กลับไปทางบิ๊กครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อวัยวะที่อยู่ปลายสุดของขา
เท้าครับ
ถูกต้องครับใช้สำหรับการเคลื่อนที่ก็คือเท้านั่นเองครับ โอ้โหรีบตอบนะแอมโมเนียมันช่วยเหมือนกันนะ เอา
ไม่ไหว <laughs> มันตื่นเต้น
เหมือนจะเป็นลมอยู่ตอนนี้บิ๊กกลับมาทางจ๊ะครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ
นิดครับ
ชวนแข่งขันชวนต่อสู้
ท้าค่ะ
ถูกต้องครับท้านะครับ กลับไปทางบิ๊กครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังพวกปลิงอยู่ตามป่าชอบดูดเลือด
ท่าครับ
ถูกต้องครับทากนะครับ
เอาจริงเอาจริง
กลับมาทางคุณจ้ากันต่อเลยครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ เรียกเอาสิ่งที่เป็นของตนหรือที่ติดค้างกลับคืน
ทวงค่ะ
ถูกต้องครับทวงครับ กลับไปทางบิ๊กทองภูมิครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ กองทหาร
ทับครับ
ถูกต้องครับทัพนะครับ ตอบอย่างรวดเร็วเหลือเกินบิ๊กกลับมาทางจ๊ะอาสยามครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ ทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ถืออยู่หลุดจากมือ
ทิ้งค่ะ
ถูกต้องครับทิ้งนะครับ
คุณทำบ่อยไหมไอ้ทิ้งอ่ะ
ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยทิ้งใครมีแต่คนทิ้ง
ไม่จริง
เอาบิ๊กบอกไม่จริงด้วย
ไม่จริงไม่จริง
อย่าอย่าเพิ่งออกนอกเรื่องเอาเราเราเราเอาการแข่งขันกันก่อนนะครับกลับไปที่บิ๊กทองภูมิยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
โอเคโอเค
ลองทำลองให้ทำ
ทดลองครับ
ถูกต้องครับทดลองครับ
จริงจังไป
กลับมาทางจ๊ะอาสยามครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ การศึกษานอกสถานที่
ทัศนศึกษาค่ะ
ถูกต้องครับทัศนศึกษาครับ กลับไปทางบิ๊กทองภูมิครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำให้ลำบากทำทารุณ
ทรมานครับ
ถูกต้องครับทรมาน
จริงจังไปจริงจัง
เหมือนคุณตอบเร็วๆแบบนี้คุณทรมานจ้าอยู่ตอนนี้
เอาเหรอ
จริงจังไป
เออพี่ขอโทษ
โอ้โห
โทษโทษโทษ
เรียกว่าเร็วมากทีเดียวนะครับกลับมาทางจ้าอีกครั้งหนึ่งยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ
ตั้งใจ
ยักษ์สิบคอสิบศีรษะตัวเอกในเรื่องรามเกียรติ์ถูกต้องครับทศกัณฐ์ครับ
ทศกัณฐ์ค่ะ
กลับไปทางบิ๊กครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำหน้าหัวเราะอย่างทะลึ่งโดยไม่เหมาะแก่บุคคลหรือโอกาสถูกต้องครับทะ
ทะเลนครับ
ไว้ไป
เลนครับ
ไว้
โอเค
กลับมาทางคุณจ๊ะครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ เท่าเทียมเสมอ
ทัด ทัดเทียบทัดเทียบ ทัดเทียบค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ทัดทัดเทียม
ถูกต้องครับทัดเทียมครับ พยายามไล่ตัวอักษรอยู่ทัดเทียมนะครับคือคือเท่าเทียมหรือเสมอนั่นเองกลับไปทางคุณบิ๊กครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หมายถึงคนชั่วร้าย
ทรชนครับ
ถูกต้องครับทรชน
โอ้ โห
บิ๊กนี่เขารวดเร็วและความรู้แบบกว้างมากเอาละกลับมาทางคุณจ๊ะครับ
หลอกกันชัด
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ มีแสงสีรุ้งเป็นวงกลมล้อมรอบดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์
ๆ พอ
มีแสงสีรุ้งเป็นวงกลมล้อมรอบดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ คุณมีสิทธิ์ในการผ่านนะครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับกลับไปทางบิ๊กครับ
ทรงกลดครับ
ถูกต้องครับทรงกลดครับ โอ้โหจ้านึกไม่ถึงเลยใช่ไหม
ตายแล้ว ใช่ค่ะแต่กำลังแบบเอ้ยทอละทออะไรที่
เหมือนเหมือนพยายามจะพูดอะไรมาแต่เหมือนแบบเอ๊ะไม่มั่นใจเลยยังไม่พูดออกมานะครับพอใช้สิทธิ์ในการผ่านกลับไปทางบิ๊กโอ้โหตอบได้ทันทีและตอนนี้จะไม่มีตัวช่วยแล้วครับจากนี้เป็นต้นไปคือต้องตอบถูกเท่านั้นเพื่อที่จะยืนอยู่บนเวทีนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงแล้วการดวลครั้งนี้ยังไม่จบครับใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย Vaseline Deep Restore Lotion Samsung Galaxy เอ เก้า Pro กุลิโก Zero Sugar Chocolate Flavor
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่สี่ของคุณจ๊ะอาร์สยามนะครับและเมื่อสักครู่ใช้ตัวช่วยตัวสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วเอาล่ะการดวลครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะต้องมาดวลกันต่อเลยนะครับตอนนี้คำถามต่อไปอยู่ที่คุณจ๊ะอาร์สยามตั้งสติให้ดีครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อยู่ใต้จมูก
ปากค่ะ
ถูกต้องครับ คุณอรชรฮะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ดูดูเหมือนตกใจอะไรบางอย่าง
ผวาค่ะ
อ๋อ
ดูหน้านุกนิดโอ้ย โอ้ย
ตอบถูกแล้วสำหรับจ๊ะคำถามต่อไปกลับไปที่บิ๊กทองภูมิครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชอบพูดจาว่าร้ายคนอื่น
ปากหมา
ถูกต้องครับปากหมาครับ
เอ๊ะคำถามนี้เหมือนด่าใครวะ
เอาล่ะกลับมาที่คุณจ้าครับตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พูดไม่เกรงกลัวใคร
ปากกล้าค่ะ
ถูกต้องครับปากกล้านะครับ
ไม่ธรรมดา
อ่า
ไม่ธรรมดาอันนี้ผมคิดไม่ออกเหมือนกัน
เอาบิ๊กคิดไม่ออกข้อนี้เอาแล้วสิมาดูข้อต่อไปเป็นของคุณแล้วจะคิดออกหรือไม่ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ รูปบาดแผลหรือรอยผ้าขาดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบะออก
ปากฉลาม
ถูกต้องครับปากฉลามครับ กลับมาทางคุณจ๊ะครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เรียกปากที่เป็นแผลเปื่อย
ปากนกกระจอกค่ะ
ถูกต้องครับ เรียกปากที่เป็นแผลเปื่อยขาวๆที่มุมปากว่าปากนกกระจอกนะครับถูกต้องนะครับกลับไปที่คุณบิ๊กครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ถ้อยคำที่โจทย์หรือเล่าลือกัน
ปากตลาดครับ
ถูกต้องครับ ปากตลาดนะครับถ้อยคำที่โจทย์หรือเล่าลือกันคำพูดของชาวบ้านก็คือปากตลาดนั่นเองกลับมาทางคุณจ๊ะครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อตำบลที่อยู่ในอำเภอเมืองสมุทรปราการถูกต้องครับปากน้ำนะครับในจังหวัดสมุทรปราการ
ปากน้ำค่ะ
กลับไปทางคุณบิ๊กครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อตำบลที่อยู่ในอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับ
ปากน้ำโพครับ
ถูกต้องครับปากน้ำโพ กลับมาทางคุณจ้าครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไปเขาใหญ่ต้องผ่านอำเภอนี้
ปากช่องค่ะ
ถูกต้องครับ
ผมไป ผมไป
กลับไปทางคุณบิ๊กครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชอบโพลธนาหรือเปิดเผยเรื่องราวต่างๆที่ตนรู้มา
ปาก พล่อยปาก
ไม่ใช่ครับชอบโพลธนาหรือเปิดเผยเรื่องราวต่างๆที่ตนรู้มา นึกอะไรได้พูดออกมาครับ
ไม่รู้
หมดเวลาครับ อยู่ๆก็บอกว่าไม่รู้
เอ้ย
จ้าตอบได้ไหมครับ
ปาก
ปากลำโพง
ถูกต้องครับปากลำโพงครับ ทำไมหมวดนี้ไม่เป็นของคุณอรชร
เหมาะสม
นะฮะ
อุ้ย
มีทั้งปากหมานะครับมีทั้งปากลำโพงนะครับ
ปากตลาด
ปากตลาดด้วยผู้ชนะของการดวลครั้งที่สี่ได้แก่คุณจ๊ะ อาร์สยาม ตอนนี้รู้หรือยังปากลำโพง เงียบเลยบิ๊กนี่เป็นคนที่แบบจริงๆต้องบอกว่าคราวที่แล้วที่บิ๊กมานี่กว่าเขาจะตกได้นี่เขาเดินไปเดินมาอยู่นานมากตอนนี้ดูเขาสงบเสงี่ยม นะครับอ่ะมีอะไรอยากจะบอกคุณจ๊ะไหมครับ
สู้ต่อไปนะครับแล้วก็ขอให้ได้บ้านหลังใหม่อย่าง ง่ายดายนะครับ
อย่างง่ายๆเลย
ใช่แล้วก็ขอให้งานเยอะครับ
งานเยอะๆเอาละสิเอาละอวยพรจ๊ะไปแล้วอ่ะฝากผลงานก่อนที่จะลงไป
สาบดอกสร้อย on air อยู่นะครับถ่ายอยู่คุณชายไก่โต้งแล้วก็เรื่องกำลังจะเปิดเรื่องไฟหิมะฝากมุ้ยลาจิวเวลรี่ด้วยครับ
นี่นะครับนี่เครื่องประดับสวยๆเลยนะครับเหมือนที่คุณบิ๊กติดอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละตอนนี้ถึงเวลาของคุณแล้วเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ยิ้มให้กล้องสักนิดหนึ่งนะครับนับหนึ่งครับนับสองครับและนับสามครับ นับสามครับ นับสามครับ
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับผมเป็นคนกลัวความสูงกลัวเครื่องกลัวอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้เราตื่นเต้นอะไรเงี้ยก็เลยต้องดมแอมโมเนียครับคือพอเวลาเราขึ้นไปแล้วเนี่ยมันกดดันบางทีคิดว่าเราตอบเร็วคิดว่าเราแบบโหเก่งรู้อะไรจริงๆเปล่าคือเราตอบด้วยความรวดเร็วเพราะว่ารู้สึกอยากให้มันผ่านไปเราไม่ชอบความกดดันมากๆก็เอาเถอะ พี่ไม่ห่วงเพราะจะยังต้องเจออีก ห้าหก คนจ้ะ
เอาล่ะมาดูกันครับว่าค่าหัวของคุณบิ๊กเท่าไหร่นะครับ
สองร้อย
หนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น บาท
คนละหล่ออย่างเงี้ยแม่
เสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวได้เงินสะสมกลับมาหนึ่งร้อยบาท
ว่าแล้วว่า
เอาล่ะตอนนี้สะสมผ่านสี่คนไปแล้วนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อย บาท
โอ้
และเหลืออยู่บนเวทีเพียงหกท่านครับฝั่งนู้นยืนกันแน่นเลยฝั่งนี้ยืนอยู่คนเดียวเลยโล่งๆคนเดียวคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่ห้าของคุณครับ
หมายเลขเจ็ดค่ะ
เลือกหมายเลขเจ็ดเลยนะครับ โอ้โหคุณอรชร
และเธอจะรู้ว่านรกมีจริง แต่ยังจ้าพูดได้เลยคำว่านรกอะเพราะมันอยู่ข้างหลังเธออยู่แล้ว
ค่ะ
ล่ะคะ
ไปก่อนตายก่อนเด้อจ้ายาย
จ้า ตุ๊ดไม่ช่วยตุ๊ดแล้วใครจะช่วยตุ๊ด
คุณจ้านี่พูดเรื่องจริงใช่ไหมเวลาคุณบอกว่าคุณจะเล่นเป็นฝั่งเลย
บอส
ค่ะ
เรื่องจริงเลยนะตอนนี้
คือเราเราอยากจัดระเบียบคือเรา
ก็ดูกันไป โอ้
เดี๋ยวบอกคุณจ้าก่อนเผื่อไม่ทราบคุณอรชรเนี่ยนะครับคราวที่แล้วมานี่เขายืนอยู่เป็นคนสุดท้ายในรอบควิกราวได้เงินกลับไป แปดหมื่น บาทนะครับ เขาไม่ธรรมดานะคนนี้
ยิ่งอย่างเงี้ยง่ายๆแล้วตัวช่วยไม่มีด้วยตกล่วงจม
คือไม่ใช่เห็นว่าเห็นว่าพี่พี่อรชรเนี่ยจะนำเงินไปสร้างพระก็อนุโมทนาบุญสาธุด้วยคือถ้าจะตก
อ๋อ
เจริญพร
จะตกไปเพราะเพราะเรื่องนี้ก็ยินดีค่ะ
โอ้โห
โอ้ยแม่คุณเอ้ย
นางเอกไหม นางเอก
นางเอกค่ะ
แต่อยากให้พี่ตกมากกว่า
เอาล่ะเลือกมาแล้วนะครับคุณอรชรและนี่คือการดวลครั้งที่ห้าของคุณจ๊ะอาร์สยาม และนี่คือก้าวที่ห้าสู่เงินล้านของคุณจ๊ะอาร์สยามนะครับก้าวนี้สำคัญเลยทีเดียวนะครับเพราะถ้าชนะได้ผมมีทางเลือกให้คุณจ๊ะนะครับนั่นก็คือหยุดแล้วได้เงินรางวัลครึ่งหนึ่งหรือจะเล่นต่อแล้วได้ตัวช่วยเพิ่มหนึ่งครั้งนะครับส่วนคุณอรชรนะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่คุณอรชรครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เสียงหมาเห่ากระโชก
ห้องห้อง จะบอก
ถูกครับ เมื่อกี้เราให้คุณตอบนะครับไม่ได้ให้แบบพูดออกมา
อ๋ออ๋อเมื่อกี้หนูเห่าค่ะ
อ๋อ เหมือนมากเลยทีเดียวนะฮะเสียงหมาเห่ากระโชกก็คือห้องนั่นเองกลับมาทางคุณจ้าครับ อีกยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เสียงหมาร้องเมื่อถูกตี
เอ๋ง
ถูกต้องครับเอ๋งครับ คุณคุณจ้าตอบเหมือนไม่มั่นใจ
ค่ะ
ฟังคุณอรชรตอบเสียงหมาร้องเมื่อถูกตี
เสียงเหมือนมาก
อ่านะครับ
ความสามารถ
อ่าไม่เขาเป็นคนรักสัตว์ไงเขาเลี้ยงสุนัขอะไรอย่างนี้อยู่
ค่ะและเป็นเพื่อนกันค่ะ
อ่านะครับเอาละประเดิมกันได้สวยเลยทั้งสองคนนะครับการดวลครั้งที่ห้ายังไม่จบใครจะเป็นผู้ชนะต้องติดตามกันต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ยามาฮ่า ลอเรีย โคโรล่า อัลติส ยูโรเค้ก วาสลีน เอสโคลา เนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮเกรน โอโมพลัส แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมเครื่องดื่มลิโพยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลและแบรนด์รังนกแท้ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านเองมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับกลับมาตามลุ้นคุณจ๊ะอาสยามดวลกับคุณอรชรได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
อ่าอ่าอ่าอะไรวะโอ้อา อาอา โอ้ยโอ้ยอา โอ้ยคุณพระช่วย
อ๋อ สุดท้ายทันจนได้
โอ้ยจวนจะตาย